ที่บ้านใครมีเหรียญ1บาทแบบนี้บ้างครับ 500,000 บาทรับซื้อจริงรับซื้อเหรียญ1บาทรัชกาลที่9รูปวัดพระแก้วแบบนี้จ่ายสดชุดใหญ่ทันที 500,000 บาทใครมีเหรียญ1บาทแบบนี้ติดต่อผมด่วนเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้บริการยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณและน้องเบนซ์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับวันนี้ครับเรามาพบกับเหรียญ1บาทครับรัชกาลที่9ที่เป็นรูปวัดพระแก้วแบบนี้ครับใหม่ล่าสุดนะครับต้องบอกเพื่อนๆพี่ๆเลยนะครับใหม่ล่าสุดที่มีการค้นพบเจอและมีการขายได้ครับคือเหรียญ1บาทรุ่นนี้ครับใครที่มีเหรียญ1บาทรุ่นนี้หยิบขึ้นมาดูครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกพื้นที่เลยนะครับใครเข้ามาแล้วฝากทักทายกดไลค์กดแชร์ด้วยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเหรียญบาทที่ทุกท่านดูเหรียญบาทที่ทุกท่านเห็นเนี่ยเป็นเหรียญ1บาทวัดพระแก้วแบบที่หลายๆคนมีอยู่ครับพี่ๆรู้ป่ะอันหนึ่ง 4,000 อันหนึ่ง 5,000 บางอันอันละหมื่นบางอันอันละ 20,000 ครับใครที่มีเหรียญบาทวัดพระแก้วแบบนี้ครับคุณมีสิทธิ์รวยต้องพูดแบบนี้เลยนะคุณมีสิทธิ์ พี่เหรียญหนึ่ง 3,000 เหรียญหนึ่ง 5,000 เนี่ยคุณคิดว่ามันเยอะไหมล่ะสำหรับผมนะเหรียญหนึ่ง 5,000 บาทเยอะมากครับใครที่ดูอยู่นะครับแล้วมีเหรียญบาทวัดพระแก้ววันนี้ครับคุณหยิบขึ้นมาดูเลยครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วฝากทักทายกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดี FC นะครับสวัสดีพี่ลือชัยครับอ่ะเรามาดูครับนี่คือเหรียญ1บาทครับเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาครับแล้วจุดสังเกตที่ผมให้พี่ๆดูเลยพี่ฟังผมไม่ดีนะเหรียญบาทที่มันมีราคามันจะต้องดูแบบนี้ครับสวัสดีพี่สมายครับ มันจะต้องดูตรงนี้ครับอ่ะเดี๋ยวใครมีเดี๋ยวรอเพื่อนๆอีกแป๊บนึงนะอธิบายทีเดียวนะครับและเดี๋ยวจะรีบไปนะครับอธิบายทีเดียวและเดี๋ยวจะรีบไปเพราะว่าอะไรพี่ๆรู้ไหมเหรียญแบบนี้บางคนเฮ้ยแบงค์ ที่บ้านพี่มีอยู่เป็นร้อยเฮ้ยแบงค์เหรียญแบบนี้ที่บ้านมีอยู่30อัน พี่ติดต่อผมมาครับอ่ะเรามาดูกันครับใครมีเหรียญ1บาทรุ่นนี้ครับขอคนละไลค์คนละแชร์ นะครับใครมีเหรียญบาทรุ่นนี้ขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์พี่จ๋า FC ครับ FC ที่ดูผมอยู่ตอนนี้มีคนดูเราอยู่กี่คนพี่ๆบอกผมหน่อยนะครับ FC ที่ดูเราอยู่ตอนนี้มีคนดูเราอยู่กี่คนแล้วก็ FC ท่านใดครับอยากจะร่วมกิจกรรมครับผมมีธนบัตร1บาทรัชกาลที่9มาแจกนี่พี่จ๋าดูนะผมมีธนบัตร1บาทรัชกาลที่9มาแจกให้กับทุกท่านครับอ่ะพี่ๆใครอยากได้แบงค์1บาทแบบนี้ผมแจกให้10รางวัลแล้วกันนะครับพิมพ์คำว่าพี่จ๋าเอาอย่างนี้นะกฎกติกาเอาอะไรดี จังหวัดอำเภอเอาอย่างนี้พิมพ์ชื่อจังหวัดที่ท่านอยู่แล้วขอไลค์รัวๆครับสวัสดีนะครับพี่เทนเทนครับพิมพ์ชื่อจังหวัดที่ท่านอยู่แล้วกดไลค์รัวๆแจกทั้งหมด10ท่านครับธนบัตร1บาทรัชกาลที่9แบบที่9พิมพ์โทมัสครับใครอยากได้นะครับพิมพ์จังหวัดที่ท่านอยู่แล้วกดไลค์รัวๆใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
นะครับใครอยากได้พิมพ์มาครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับกิจกรรมนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวแม้แต่สลึงเดียวนะรับเฉพาะคนที่แชร์นะครับใครแชร์ถึงจะมีสิทธิ์ร่วมกิจกรรมนะครับหากคุณไม่แชร์กิจกรรมนี้แล้วระบบจับรายชื่อท่านขึ้นมาขออนุญาตยกเลิก นะครับขออนุญาตยกเลิกนะครับบอกชื่อจังหวัดที่ท่านอยู่นะครับแล้วขอไลค์แล้วขอแชร์นะครับกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยแล้วกดแชร์ครับขอบพระคุณครับอ่ะพี่จ๋าเรามาดูครับเหรียญ1บาท สวัสดีนะครับพี่พารวีสวัสดีนะครับสวัสดี FC สวัสดีพี่วินัยครับสวัสดีทุกท่านเลยครับอ่ะเรามาดูกันครับดูนะครับนี่คือเหรียญ1บาทครับรัชกาลที่9เหรียญนี้ถูกสร้างขึ้นนะครับเป็นเหรียญหมุนเวียนยอดจำนวนการผลิตเป็น10ล้านครับแต่หลายคนรู้ไหมเหรียญรุ่นนี้มันมีอยู่ 2-3 บล็อก นะครับขอบพระคุณไลค์รัวๆครับสวัสดี FC จากกรุงเทพสุพรรณอุตรดิตถ์นะครับกาฬสินธุ์นครราชสีมานะครับปทุมกรุงเทพอุดร
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับยโสธรนะครับระยองนะครับสุราษฎร์ธานีนะครับพิษณุโลกนะครับสวัสดีนะครับ
ใครที่ดูอยู่นะครับแล้วอยากจะได้ขอบอกจังหวัดแล้วกดแชร์ตอนนี้มีคนดูอยู่กี่คนน่ะ122เหรอ122ท่านขอบพระคุณครับอ่ะพี่จ๋าอย่าลืมนะ FC ท่านใดที่ดูอยู่อ้าวพี่122ป่ะ หากหน้าจอท่านตอนนี้มีคนดูกี่คนพิมพ์บอกผมหน่อยครับนะครับพิมพ์บอกผมหน่อยครับแต่ FC จ๋าอย่าลืมนะ FC ท่านใดที่ดูเราอยู่นะครับสวัสดีพี่โบนะครับแล้วคุณมีพระเครื่อง พระเหรียญพระเนื้อผงนะครับพระเก่าพระใหม่พระกล่องเรารับหมดเลยพี่จ๋าพระเหรียญพระเนื้อผงนะครับพระเก่าพระใหม่พระกล่องเรารับของคุณหมดเลยนะครับสวัสดีพี่อู้ครับใครที่ดูอยู่นะครับแล้วมีพระเครื่องพระเหรียญพระเนื้อผงอยากจะขายครับคุณติดต่อนี่เม็ดแตงอันนี้เม็ดแตงหลวงปู่ทวดครับขอบพระคุณครับ160คนแล้วเหรอขอบพระคุณครับ
พี่โอตินะครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับพี่จ๋าดูนะอันนี้คือเม็ดแตงครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พี่ๆเห็นจิ๋วแต่แจ๋วแบบนี้นะครับมีราคาแต่องค์หนึ่งหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับบ้านใดนะครับที่มีพระเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระกล่องนะครับพระเหรียญพระเนื้อผงพี่จ๋าติดต่อเรามาครับเรายินดีรับซื้อและยินดีรับเช่าพระของคุณและจ่ายด้วยเงินสดแน่นอนนะครับใครที่มีพระเครื่อง อยู่ที่บ้านแล้วอยากจะเดินทางมาที่ไหนลูก
ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ ตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทย สาขาสี่ย่านนะครับ
บ้านใดที่มีพระเครื่องแบบนี้นะครับแล้วอยากจะขายไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญนะครับพระเนื้อผงนะครับพระเก่าพระใหม่พระกล่องเนี่ยคุณสามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอนี่ตรงนี้ส่งรูปของคุณมาประเมินราคาที่เราประเมินราคาฟรีทุกชิ้นนะครับบาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใครเรียกเก็บค่าใช้จ่ายคือ
มิจฉาชีพนะครับ
ใครเรียกเก็บเงินคุณค่าประกันค่าบัตรรับรองค่าใบเซอร์ค่าหายเหวอะไรก็แล้วแต่คือมิจฉาชีพครับขอบพระคุณครับไปดูนี่นะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับไปครับนี่คือเหรียญ1บาทครับเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาครับแล้วจุดสังเกตความแพงครับทุกคนฟังผมนะดูให้ดีค่อยๆดูนะครับ อยากชมเหรียญพญาเต่าเรือหลวงปู่หลิวจัดไปครับพี่อนุชิตครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแทรกให้พี่อนุชิตแป๊บนึงนะนี่พญาเต่าเรือหลวงปู่หลิวนะครับเป็นพระเครื่องที่มีรูปเต่า นะครับและเป็นเกจิดังเมืองนครปฐมครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมชื่นชอบพระแบบนี้เป็นอย่างมากนะครับบ้านใดนะครับมีพระเครื่องนะครับแล้วอยากจะปล่อยอยากจะขายคุณติดต่อผมมาครับขอบคุณครับป้า ดูนี่พี่จ๋าหนูรีบไปครับขอไลค์รัวๆคนละ3ทีครับ ใครดูอยู่ขอไลค์รัวๆคนละ3ที4ทีให้ผมหน่อยได้ไหม สวัสดีครับเรามาดูกันเลยครับนี่คือเหรียญ1บาทครับเมื่อคุณหยิบขึ้นมาแล้วมันเป็นเหรียญ1บาทแบบนี้ ใครมีเหรียญบาทรูปวัดพระแก้ว รบกวนครับขอ5ท่านครับขอบพระคุณทุกไลค์ครับขอ5ท่านครับสวัสดีพี่พัชรพันธ์ครับ ขอ5ท่านครับ นะครับใครมีพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับสวัสดีพี่เกศวิมลครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่สิบเอกพัชรีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับใครมีบ้าง เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะครับมีเหรียญบาทวัดพระแก้วใครมีรบกวนครับพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยสวัสดีพี่พรชัยครับสวัสดีนะครับสวัสดีขอไลค์ใครที่อยากจะร่วมกิจกรรมแจกแบงค์บาทใบนี้ นะครับแบงค์บาทใบนี้นะครับ1บาทรัชกาลที่9ผมขอคนละ1แชร์นะครับพิมพ์จังหวัดที่ท่านอยู่แล้วกดแชร์ครับ10รางวัลครับแบงค์บาทใบนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาท นะครับใครเรียกเก็บเงินคุณคือ
มิจฉาชีพนะครับ
ห้ามโอนเงินให้กับโจรโดยเด็ดขาดขอบพระคุณครับป้าพี่จ๋าดูนี่สวัสดีพี่ตุลยพิษครับ เมื่อพี่ๆหยิบเหรียญ1บาทที่เป็นรูปวัดพระแก้วเหรียญนี้ขึ้นมาครับพี่ๆจ๋าขอคนตาดีหน่อยได้ไหม ขอบพระคุณทุกไลค์ครับใครไลค์ขอให้เฮงๆรวยๆครับนะครับใครแชร์ขอให้เจอครับนะครับสวัสดีนะครับพี่เกศวิมลจากอุบลพี่โอติจากนครนะครับพี่ไพวันจากแพร่ไม่เป็นไรพิมพ์กันมาครับดูนะครับเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาครับจุดสังเกตความแพงของเหรียญบาทเหรียญนี้พี่จ๋าดูนะหากคุณมีเป็นเหรียญเนี่ยอันนึงหลายตังค์ บางคนมีเหรียญบาทรุ่นนี้มีอยู่เป็นร้อยๆมีอยู่400-500เหรียญครับ จริงป่ะใครที่มีแล้วอยากจะขายครับรบกวนหน่อยได้ไหมเอาเฉพาะคนที่อยากขายแล้วกันนะ เอาเฉพาะคนที่อยากขายในราคาเหรียญหนึ่งหลักพันถึงหลักหมื่น ใครมีครับพิมพ์มีแสดงตัวกับผมหน่อยครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ทั้ง200กว่าท่านนะครับขอบพระคุณครับพี่เมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาครับ ดูนะครับจุดสังเกตความแพงของเหรียญบาทเหรียญนี้ครับ ปีพศในการผลิตก่อนนะครับเมื่อคุณหยิบขึ้นมาครับแล้วเป็นเหรียญบาทวัดพระแก้วปีพศในการผลิต พี่จ๋าฟังนะคือปีนี้ครับปีอะไรครับ เนี่ยขอคนตาดีครับปีอะไรครับ ปีอะไรครับสวัสดี FC สวัสดีทุกท่านเลยเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาครับแล้วปีพศในการผลิตเป็นปีนี้คือปีอะไรอ่ะ พิมพ์บอกมาหน่อย
พี่ท่านใดนะครับเห็นปีพศช่วยกันพิมพ์นะครับ
สวัสดีครับดูนะครับเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาครับแล้วเหรียญบาทเหรียญนี้มันเป็นปีพศ 2000 เท่าไหร่525คุณมีสิทธิ์รวย นะครับคุณมีสิทธิ์รวยคุณจะได้นำเงินไปใช้แน่นอนครับเพราะว่าหลายๆคนครับมี แต่ไม่รู้จะเอาไปขายใคร แอดไลน์มาครับแต่ฟังก่อนนะดูให้จบนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยจินตนาการเอาอะเหรียญแบบนี้ขายได้พระแบบนี้ขายได้ของแบบนี้ขายได้หมดพี่จ๋าของทุกอย่างบนโลกใบนี้มันไม่ได้ขายได้หมดทุกชิ้นเหมือนอย่างเช่นเหรียญบาทเหรียญนี้ครับเรามาดูครับอ่ะขอบพระคุณครับ เมื่อพี่ๆหยิบเหรียญ1บาทขึ้นมาแล้วทุกคนดูครับเหรียญรุ่นนี้สภาพเก่าๆมันก็ขายได้ ทุกคนฟังนะถึงแม้มันจะเป็นเหรียญที่สภาพผ่านการใช้งานมาแต่เป็นบล็อกที่มันหายากมันสามารถขายได้ครับดูนะครับใครมีบ้าง บางคนมีอยู่แล้วบางคนเฮ้ยแบงค์พี่อยากจะขายเหรียญแบบเนี้ย ดูอย่างไรติดต่อตรงไหน ศึกษาดีๆครับดูดีๆก่อนนะครับขอบพระคุณครับเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาครับแล้วดูครับปีพศในการผลิตคือปีพศ 2525 คุณเห็นไหมอ่ะ ค่อยๆดูนะผมใครมีนะครับขอไลค์คนละ2ทีนะครับ เมื่อทุกคนหยิบขึ้นมาแล้ว ดูให้ดี เหมือนกันไหมครับ ด้านหลังเหมือนกันหรือแตกต่างพิมพ์บอกหน่อยครับ ด้านหลังเหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันพิมพ์บอกผมหน่อยครับ สวัสดีสวัสดีทุกท่านเลยนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับอ่ะพี่เห็นไหมปีพศในการผลิตอย่างที่บอกไปนะครับคือปีพศนี้ปีอะไรลูก
ปี 2525 นะครับ
เป็นเหรียญ1 บาทวัดพระแก้วที่สร้างขึ้นในปีนี้ครับและเป็นเหรียญที่หายากสวัสดีพี่บัณฑิตครับนะครับ อยากบอกที่ของแพงตัวเองไม่เคยมีแต่ของ สวัสดีพี่พัชรพันธ์นะครับเอาใจช่วยนะครับขอให้หาเจอนะครับอ่ะพี่จ๋าเหมือนหรือแตกต่างครับ นี่มีมาแล้วขอบพระคุณครับพี่เกตวิมลพี่โอติครับพี่ฟองตันบอกแตกต่างพี่อนุชิตบอกแตกต่างครับ ขอบพระคุณพี่บัณฑิตครับมีทั้งสองความเห็นครับมีทั้งบอกว่า แตกต่างกันแล้วก็เหมือนกันพี่จ๋าฟังนะค่อยๆดูนะครับเปรียบเทียบทุกรายละเอียดเลยนะครับเมื่อทุกคนหยิบขึ้นมานะครับแล้วเหรียญบาทวัดพระแก้วที่อยู่ในมือของคุณคุณฟังผมนะเหรียญบาทวัดพระแก้วที่อยู่ในมือของคุณมันเป็นแบบนี้ครับด้านหลังเนี่ยเป็นเหรียญ1 บาทแบบวัดพระแก้วที่มันเหมือนกันทุกประการครับ เหรียญ1 บาทรุ่นนี้ครับมันมีการแยก บล็อกกันอยู่ที่ด้านหน้าของเหรียญ1 บาทครับ ดูนะครับเมื่อทุกคนหยิบเหรียญ1 บาทที่อยู่ในมือของคุณขึ้นมาดูครับด้านหน้าครับ เห็นไหม ด้านหน้าครับจะมีตัวอักษรคำว่าอะไร พี่ดูนะ มีตัวอักษรคำว่าอะไรภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9อันนี้คือรายชื่อหรือลายพระนามของพ่อหลวงรัชกาลที่9ครับเหรียญรุ่นนี้ครับน้อยคนนัก สมัยก่อนเนี่ยแทบไม่มีคนรู้เลยได้ครับผมครับขอบพระคุณครับน้อยคนครับแทบไม่มีคนรู้เลยว่าเหรียญ1 บาทรุ่นนี้มันมีแบบนี้ด้วยครับ เหรียญ1 บาทแบบนี้มีแบบนี้ด้วยมีเงินพดด้วงอยากจะขายที่ไหนพี่จ๋า add ไลน์ ID แล้วส่งรูปเข้ามาประเมินราคาครับอ่ะอยากได้แบงค์1 บาททำยังไงมีคนกดไลค์มีคนกดแชร์หรือยังดูนะครับแบงค์บาทรัชกาลที่9ใบนี้ครับผมเอามาแจกนะในไลน์นี้นะครับ10 ใบนะครับเพียงแค่ท่านพิมพ์จังหวัดที่ท่านอยู่นะครับแล้วกดไลค์รัวๆแล้วกดแชร์นะครับยิ่งคุณแชร์เยอะคุณยิ่งมีสิทธิ์เยอะนะครับขอบพระคุณครับอ่ะดูครับเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาครับแล้วเหรียญ1 บาทคุณเป็นแบบนี้ครับ ดูนะด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับพอพลิกมาที่ด้านหน้าครับ ใครคิดว่าตัวเองมีเหรียญบาทรุ่นนี้บ้างครับรบกวนอีกรอบครับ ผมรับซื้ออันละ 4,000 ครับ ถุงละ 400,000 ถึง 500,000 หากมีเป็นถุงเอาไปถุงละ 500,000 ครับ สวัสดี240ท่านครับ สวัสดีครับ240ท่านครับ หากมีเป็นถุงถุงละ500,000หากมีเป็นเหรียญเหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 ครับใครมีบ้างแต่ก็อย่าลืมนะ FC จ๋า FC ท่านใดครับมีพระเครื่องพระเหรียญพระเนื้อผงอยู่ที่บ้านอยากจะขายทำไงลูก
add ไลน์ ID นะครับ ส่งรูปของพี่ๆมาประเมินราคานะครับ ประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
แม้แต่บาทเดียวแม้แต่สลึงเดียวก็ไม่ต้องเสียเหรอลูก
ไม่เสียนะครับ
โอเคครับแม้แต่บาทเดียวแม้แต่สลึงเดียวก็ไม่ต้องเสียใครที่ดูอยู่นะครับอยากจะขายพระเครื่อง เดินทางมานี่หรือถ้าเกิดท่านใดครับอยากจะมาที่ร้านมาตรงไหนลูก
ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ ตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทย สาขาสี่ย่านนะครับ
ขอบพระคุณครับแผนที่ตามหน้าจอเลยครับอ่ะเรามาดูครับพี่ๆจ๋าดูนะเมื่อทุกคนหยิบเหรียญบาทแบบนี้ขึ้นมา ปี 2525 ครับ มีไหมใครมีไหมใครมีแล้วอยากจะขายอันนึง 4-5,000 ไหม ติดต่อมาแสดงตัวหน่อยเร็วติดต่อมาแสดงตัวหน่อย บางคนมี100เหรียญแบงค์ เอาตรงๆนะครับตอนนี้ผมไปที่ไหนมีแต่ FC นะครับเข้ามาเจอเข้ามาถ่ายรูปนะครับยินดีเป็นอย่างมากครับขอบพระคุณครับอ่ะดูนะครับ นี่คือด้านหลังครับ นี่คือด้านหลังครับสวัสดีพี่พราวและวีจากสิงห์บุรีแชร์แล้วขอบพระคุณค่ะเห็นไหมครับนี่คือด้านหลังครับแล้วพี่ดูด้านหน้าครับ เหรียญบาทด้านซ้ายมือเป็นเหรียญ1บาทวัดพระแก้วแบบบล็อกหายาก เห็นไหมเป็นเหรียญ1บาทวัดพระแก้วแบบบล็อกหายากและมีราคาเล่นหาซ้ายมือคุณดูนะอันละ 5,000 ขวามืออันละ5บาท โอ้โหพันเท่าเลย
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
5บาทกับ 5,000 พันเท่าพี่ดูนะครับใครที่ดูอยู่แล้วคุณมีเหรียญบาทวัดพระแก้วครับ คุณเจอบล็อกแบบเหรียญซ้ายมือคุณเจอนะ10อันคุณรวยเลยนะพี่เหรียญบาท10อันแลกทองบาทหนึ่งเอาไหม อ่ะใครเอาพิมพ์เอาให้ผมหน่อยเหรียญบาทวัดพระแก้ว10อันแลกทองคำแบบเนี้ย1บาทพี่เอาไหม เอาตรงๆครับผมเอาครับผมเอาครับใครเอาพิมพ์เอาให้ผมหน่อยได้ไหม ใครเอาพิมพ์เอาให้ผมหน่อยและคุณกลับไปดูครับตามแบบที่ผมบอก พี่ดูนะจุดสังเกตความแพงของเหรียญบาทครับเมื่อคุณหยิบขึ้นมาครับคุณเห็นไหมเหรียญทางด้านซ้ายมือ เหรียญทางด้านซ้ายมือพี่ติเอาเห็นไหมอ่ะนี่เห็นไหมอ่ะมีแต่คนเอานี่ผมก็เอาใครเป็นพวกกันเอาพิมพ์มา พี่ดูนะครับเห็นไหมเหรียญทางด้านซ้ายมือครับมันมีลักษณะของเหรียญ1บาทที่มันเป็นแบบพระเศียรเล็กหรือว่าแบบหัวเล็ก พี่เห็นไหมครับเล็กกับใหญ่จุดแตกต่างกันครับแต่อะไรรู้ไหมครับ เหรียญบาทอันนี้ครับที่เรามารับซื้อมันเป็นบล็อกนี้ครับบล็อกซ้ายมือครับเห็นไหม ดูนะครับแล้วให้คุณดูที่ตัวดอเด็กเห็นไหมอันนี้ดอเด็กคอสั้นอันนี้ดอเด็กคอยาวคุณเห็นไหม เห็นไหมครับใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วให้ผมหน่อยนี่ต่างกันที่ตัวดอเด็กคุณดูตัวหนังสือก่อนนะดอเด็กเห็นไหมครับแล้วต่างกันที่พระเศียรของในหลวงซ้ายมือเนี่ยเล็กขวามือเนี่ยใหญ่ ใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ นะครับใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย ขอหัวใจรัวๆคนละ10 ทีครับสวัสดี FC เลยนะครับเอาใครเข้ามาแล้วฝากทักทายกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยพี่เหรียญแบบนี้มีราคานะใครมีนะครับเหรียญทั้ง 4,000 นะครับหากเป็นถุง100เหรียญเนี่ยถุงละ 500,000 บาท ติดต่อผมมาครับใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วแล้วกดหัวใจรัวๆมาได้เลยครับอย่างที่บอกนะครับเหรียญแบบนี้อยู่ที่คนที่ช่างสังเกต นะครับใครที่ดูอยู่นะครับแล้วมีเหรียญแบบนี้ติดต่อมาครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่มิตรนะครับ สวัสดีครับ พี่ไพวันเห็นแล้วนะครับ พี่ฟองจันทร์เห็นแล้ว พี่โบเห็นแล้วนะครับ พี่โอติเห็นแล้วนะครับ
อ้าวใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วครับอย่างที่บอกนะครับเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาแล้วดูสังเกตให้ดีครับเป็นวัดพระแก้วแล้วเป็นแบบนี้คือแบบหัวเล็กแบบนี้เอามาขายผมนะแบงค์ยินดีรับซื้อของคุณแน่นอนครับ add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับส่งรูปของคุณมาประเมินราคาครับพี่จ๋าอย่าลืมนะมองซ้ายมองขวาครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามพระพุทธรูปพระบูชาพระเหรียญพระกล่องของเก่าที่อยู่ที่บ้านคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงเป็นเงินแสนเงินล้านได้ครับ add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับส่งรูปของคุณมาประเมินราคาครับวันนี้ครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณและน้องเบนซ์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและน้องเบนซ์ด้วยครับวันนี้ครับขอลาไปก่อนครับเฮงๆรวยๆพรุ่งนี้พบกันครับ